สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ คุณครูชื่อว่าครูสมใจนามสกุลกลิ่นสุคนค่ะ เป็นครูโรงเรียนวัดลาดชะโดประกาศวิทยาคาร ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษนะคะ วันนี้ครูจะมานำเสนอเมนูอาหารไทยชื่อว่าผัดไทยกุ้งสดสูตรโรงเรียนวัดลาดชะโดค่ะ ค่ะในส่วนของผัดไทยกุ้งสดสูตรโรงเรียนวัดลาดชะโดนะคะ ก็จะมีวัตถุดิบดังต่อไปนี้นะคะ เป็น ขั้นแรกคือเส้นเส้นผัดไทยนะคะ เราจะใช้เส้นผัดไทยซึ่งจะแตกต่างจากเส้นก๋วยเตี๋ยวทั่วๆไปนะคะ เส้นผัดไทยนี่จะทำให้ผัดไทยออกมาเหนียวนุ่มค่ะ แต่ถ้าเราไม่มีเราสามารถใช้เส้นเล็กได้นะคะ ต่อไปที่สองก็คือถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกนี้เราควรจะเลือก ถั่วที่มีลักษณะอวบตันนะคะ ต่อไปก็คือใบกุยช่าย ใบกุยช่ายนี่เราจะแบ่ง แบ่งเป็นต้นเนี่ยเราจะเอาไว้กินเครื่องเคียงนะคะเอาไว้ทานกับเครื่องเคียง แล้วก็ใบนี่เราจะเอาไว้โรยนะคะ ต่อมาก็คือเป็นไข่ไข่เป็ด ไข่เป็ดนี่จะทำให้ออกมามีเนื้อแน่นกว่าไข่ไก่นะคะ แต่ถ้า นักเรียนไม่มีไข่ไก่ก็สามารถถ้านักเรียนไม่มีไข่เป็ดก็สามารถใช้ไข่ไก่ได้ค่ะ ต่อไปก็ จะเป็นพริกขั่วนะคะ พริกขั่วนี่ถ้าเราคั่วเองมันจะได้ หอมแล้วก็ไม่มีเชื้อรานะคะ ถ้าเราซื้อมาเนี่ยอาจจะมีเชื้อรา ต่อไปน้ำตาลทราย ต่อไปก็เป็นถั่ว ถั่วคั่วบดนะคะ เราควรจะซื้อถั่วเม็ดถั่วลิสงเม็ดมาคั่วเอง เพื่อจะได้หอมนะคะ มีรสชาติอร่อย ต่อไปเป็นกุ้ง กุ้งอันนี้เราจะใช้กุ้งกุ้งแก้วนะคะ ไม่ใช่กุ้ง กุ้งฝอยทั่วไปมันจะเล็กนะคะ แล้วมันจะไม่ได้เนื้อนะคะ ต่อไปก็เป็นหัวหอมแดง <coughs> หัวหอมแดงหรือหอมแขกนะคะ เราก็จะมาหั่นแล้วก็ไปทอดนะคะ เพื่อให้เกิดความหอม ต่อไปเต้าหู้ เต้าหู้แผ่นนะคะ มันจะมีสองแบบคือสีขาวกับสีเหลือง ถ้าสีขาวมันก็จะไม่ค่อยสวยงาม เราสามารถเอามาจุ่มสีได้สักนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นถ้าเรามีสีเหลืองเราก็ใช้สีเหลืองนะคะ ต่อไปเป็นหัวเชโป หัวไชโป๊นี่ก็จะมีสองแบบมีแบบเค็มกับแบบหวานนะคะ เราก็นำมาใช้ได้ทั้งสองอย่างนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็มาสับแล้วก็ไปผัดน้ำมันนะคะ ต่อไปกุ้ง กุ้งสดเนี่ยเราจะใช้กุ้งขาวนะคะ กุ้งขาวเอามา รวนกับน้ำมันซอสอะไรเพื่อให้มัน สุกก่อนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องเคียงก็จะเป็นมะม่วง มะม่วงขูดฝอยมะม่วงเปรี้ยวนะคะ แล้วก็มะเฟือง มะนาวค่ะ นี้ต่อมาดูน้ำนะคะ น้ำเราก็จะมีซอส <coughs> ซอสพริกกับน้ำมันหอยนะคะ รวมกันในปริมาณที่ ซอสสักห้าร้อยกรัม กับน้ำมันหอยห้าร้อยกรัม แล้วก็มาผสมกันนะคะ แล้วนี้น้ำ น้ำเรียกว่าน้ำสต๊อกหรือน้ำซุปนะคะ ก็จะใช้เป็นกระดูกหมู ต้มหรือว่ากระดูกไก่ต้มได้ค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ใช้ได้ทั้งสองอย่างค่ะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำเชื้อ น้ำเชื้อนี่เราจะ มีส่วนผสมก็คือ ใช้น้ำกะทินะคะ น้ำกะทิเราซื้อมะพร้าวมาประมาณสองโล แล้วก็คั้นให้ได้สักสองลิตรนะคะ แล้วก็ จะใช้น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยหนึ่งกิโล น้ำตาลทรายหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ มะขามเปียก มะขามเปียกหรือส้มมะขามนะคะ เรียนก็มาผสมกันนะคะ แล้วก็ไปเคี่ยว เคี่ยวให้ได้ที่ เราก็จะได้น้ำซอส ของผัดไทยนะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะ เมื่อกี้เราทราบวัตถุดิบของผัดไทยกุ้งสดแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเข้าขั้นตอนการผัดนะคะ ขั้นตอนการผัด ไทยเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันนี้เป็นน้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูก็ได้ค่ะ แล้วแต่ว่านักเรียนจะหาได้นะคะ ใส่น้ำมันไปพอประมาณนะคะ เราก็ใส่หอมนะคะ หอมไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ พอเจียวน้ำมันหอมเอ่อเจียวหอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่เส้น เส้นผัดไทยนี่ก่อนที่เราจะผัดเราควรจะแช่น้ำสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้เส้นมันเหนียวนุ่มขึ้นค่ะ ใส่เส้นไปพอประมาณนะคะ กะว่าได้หนึ่งจานนะคะ แล้วก็ผัดไปค่ะ ผัดไฟกลางๆนะคะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ แล้วก็ตอกไข่นะคะไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะคะที่นักเรียนมีนะคะใส่ไข่ไปหนึ่งฟองนะคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่เครื่อง กุ้งแห้งหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เต้าหู้หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หัวไชโป๊หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราจะใส่น้ำใส่น้ำสต๊อกลงไปก่อนนะคะเพราะว่าจะได้ให้เส้นเหนียวนุ่มขึ้นค่ะ ใส่ซอสพริกกับน้ำมันหอยนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำเชื้อผัดไทยนะคะ หนึ่งทัพพีค่ะ ผัดไปให้ให้แห้งนะคะ ให้ให้น้ำที่เราใส่น้ำซอสกับน้ำสต๊อกที่เราใส่ไปให้แห้งนะคะ ถ้าไฟอ่อนสามารถเร่งไฟได้นะคะ นักเรียนคนไปนะคะให้น้ำแห้งค่ะ พอน้ำแห้งได้ที่เราก็จะใส่เครื่องนะคะที่เราเตรียมไว้กุ้งแห้งเต้าหู้ หัวหัวไชโป๊นะคะ แล้วเราก็จะใส่ ใบกุยช่ายนะคะกับ ถั่วงอก ใส่ลงไปเลยนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ผัดไทยกุ้งสด เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัก อันนี้เราก็จะมาจัดเครื่องเคียงนะคะ มีมะม่วง มะเฟือง มะนาว แล้วก็กุ้งสดนะคะ อันนี้เราก็จะได้ผัดไทยที่มีรสชาติอร่อยถูกใจนะคะ สำหรับเมนูผัดไทยสูตรโรงเรียนวัดลาดชะโดวันนี้นะคะก็สิ้นสุดลงคุณครูหวังว่านักเรียนหรือผู้ปกครองก็จะนำวิธีการที่คุณครูแนะนำเนี่ยไปต่อยอดเป็นอาชีพเสริมได้นะคะ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะถ้า ตอบต่อไปมีสิ่งอะไรน่าสนใจคุณครูจะมานำเสนอใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ